สวัสดีค่ะพบกับไอนะคะ ช่อง Sabaidee Studio เช่นเคยค่ะไอก็จะมาสรุปข่าวสั้นๆนะคะ ที่น่าสนใจจากสัปดาห์ที่แล้วให้เพื่อนๆทางฝั่งสปปลาวและเพื่อนๆคนไทยได้ฟังกันนะคะ แต่สำหรับสัปดาห์นี้จะมีข่าวไหนที่น่าสนใจบ้าง ก่อนที่จะไปฟังฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ และต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่อยากขายของไปลาวหรือส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข่าวที่หนึ่งกันเลยค่ะ เศรษฐกิจลาวยังวิกฤต เงินเฟ้อมิถุนายนพุ่งถึง ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์สถิติแห่งชาติ กระทรวงการวางแผนและการลงทุนสปปลาว มีรายงานดัชนีราคาผู้บริโภคและอัตราเงินเฟ้อของลาว ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอัตราเงินเฟ้อของลาวที่เพิ่มสูงขึ้นถึง ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปีที่แล้ว โดยอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นของลาว ยังมีปัจจัยมาจากค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐและเงินบาท การเพิ่มขึ้นของราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศ เมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาขายปลีกแก๊สหุงต้มในประเทศ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันเมื่อปีก่อน เพิ่มสูงขึ้นถึง หกสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจัยการผลิตส่วนใหญ่ที่ลาวยังต้องนำเข้าล้วนมีแต่ราคาเพิ่มสูงขึ้น ได้แก่ราคาปุ๋ย อาหารสัตว์ วัคซีนและยาสำหรับเลี้ยงสัตว์ รวมถึงค่าแรงอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่สองค่ะ เงินกีบอ่อนค่าป่วนค้าชายแดนคู่ค้าไทยขอจ่ายสดรับเงินบาท สปป.ลาวกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจการเงินอย่างหนัก ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเพิ่มสูงขึ้นถึง สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือสูงสุดในรอบ สิบห้า ปี กลายเป็นประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงถึงเป็นอันดับ หก ของโลก และเป็นปัญหาขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ ทุนสำรองของประเทศลดลง ส่งผลให้ค่าเงินกีบของสปป.ลาวอ่อนค่าลงอย่างหนัก โดยอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบต่อดอลลาร์ จากช่วงปลายปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กีบต่อดอลลาร์ ทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบไปถึงการค้าชายแดนไทยสปป.ลาว รวมไปถึงการซื้อขายน้ำมันเชื้อเพลิงที่สปป.ลาว จำเป็นต้องพึ่งพาในการนำเข้าของประเทศไทยถึงปัจจุบันค่ะ ต่อกันที่ข่าวที่สามกันเลยค่ะ ทางรถไฟจีนลาวบุกตลาดยุโรป หนุนส่งออกเมล็ดกาแฟ รถไฟสินค้าระหว่างประเทศของรถไฟจีนลาว บรรทุกเมล็ดกาแฟหลายร้อยตันออกจากเมืองผู่เอ๋อ ก่อนจะถูกขนส่งต่อรถไฟสินค้าจีนยุโรป นับเป็นกาแฟชุดแรกที่ส่งออกจากผู่เอ๋อสู่ยุโรปทางรถไฟ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สำนักข่าวซินหัวได้รายงานว่า เมื่อไม่นานมานี้ รถไฟสินค้าระหว่างประเทศของรถไฟจีนลาว บรรทุกเมล็ดกาแฟดิบกว่า สามร้อย ตัน เดินทางจากเมืองผู่เอ๋อมณฑลอวิ๋นหนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมุ่งหน้าสู่เมืองฉงชิงโดยเมล็ดกาแฟเหล่านี้จะถูกขนส่งต่อด้วยรถไฟจีนยุโรป ซึ่งเป็นกาแฟชุดแรกที่ส่งออกจากผู่เอ๋อสู่รถไฟทางยุโรปค่ะ ต่อกันที่ข่าวที่ สี่ เลยค่ะ เตรียมต้อนรับรถไฟลาวเวียดนามยาว ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ดีเดย์พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ลบข้อจำกัดให้ลาวมีทางออกทะเลเชื่อม สี่ ประเทศ หลังจากเปิดบูรถไฟลาวเวียดนามไป ก็สร้างความคึกคักให้กับระบบขนส่งทั้งการท่องเที่ยว ให้กับทั้งระบบขนส่งสินค้า และการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะจนกระทั่งในวันนี้มีข่าวดีในระดับภูมิภาคอาเซียน มีรายงานว่ารถไฟลาวเวียดนามเตรียมสร้างขึ้นในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งอีกหนึ่งโปรเจกต์บิ๊กบึ้มนี้เกิดขึ้นตามยุทธศาสตร์ลาวโลจิสติกไลน์ เชื่อมโครงข่ายรถไฟและการขนส่งสินค้า สี่ ประเทศ และปิดจุดด้อยให้ทางการลาว พร้อมเปิดทางออกสู่ทะเลที่ท่าเรืออุ๋งอ่างจังหวัดฮาติง ประเทศเวียดนามหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทม์มีรายงานไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า รองประธานการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติลาว ได้กล่าวต่อประธานสภาแห่งชาติลาวว่า ในโอกาสที่ได้นำคณะไปดูงานของบริษัทเวียงจันทน์ปาร์ค คาดว่าการก่อสร้างรถไฟลาวเวียดนามจะเริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่ ห้า ค่ะ คึกคักรับวันหยุด คนลาวแห่เข้าเที่ยวหนองคายอุดร ย้ำคนไทยห้ามหิ้วเหล้าบุหรี่กลับเกินโควต้า เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พบว่าบรรยากาศหน้าด่านมีคนลาวเดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมาก มีทั้งคนลาวที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลเข้ามาท่องเที่ยว ทำธุรกิจในจังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดร ในลักษณะเป็นกรุ๊ปทัวร์และครอบครัว ซึ่งเจ้าหน้าที่ศุลกากรจังหวัดหนองคายตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย และเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ปฏิบัติหน้าที่และตรวจสอบบุคคลพร้อมรถยนต์ ที่เดินทางเข้าออกประเทศให้ได้รับความสะดวก ส่วนการนำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เหล้าและบุหรี่ สามารถนำติดมือได้ไม่เกินกำหนด เหล้าสามารถนำติดมือมาได้ในปริมาณ หนึ่ง ลิตร บุหรี่ สองร้อย มวนหรือไม่เกิน สองร้อย กลับ แต่ต้องเป็นผู้ที่แจ้งเดินทางเข้าออกด้วยพาสปอร์ตเท่านั้น ผู้ที่เดินทางเข้าออกด้วย border pass จะไม่ได้รับอนุญาตให้นำเหล้าและบุหรี่กลับเข้าประเทศค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่ หก ข่าวสุดท้ายกันเลยค่ะ ด่านทั่วประเทศตึมยกเลิก Thailand Pass วันแรก ยกเลิก Thailand Pass ส่งผลต่อด่านชายแดนคึกคัก ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ หนึ่ง คนลาวเดินทางเข้าประเทศอย่างต่อเนื่อง จากเดิมที่ยุ่งยากเสียเวลา และเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นวันแรกที่มีการยกเลิกระบบ Thailand Pass สำหรับชาวต่างประเทศที่เดินทางเข้าประเทศไทยผ่านด่านสากล โดยที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ หนึ่ง จังหวัดหนองคาย มีชาวลาวที่เดินทางเข้าประเทศด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลเป็นจำนวนมาก ไม่ต้องเสียเวลาในการลงทะเบียนระบบ Thailand Pass ที่คนลาวไม่สะดวกและต้องการใช้บริษัทกรุ๊ปทัวร์การท่องเที่ยวเพื่อดำเนินการ คาดว่าหลังจากนี้ประชาชนลาวและชาวต่างประเทศจะเดินทางเข้าประเทศไทยได้อย่างมากขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ไอได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีข่าวไหนที่น่าสนใจบ้าง ฝากติดตามด้วยนะคะ และถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งในการแจ้งเตือนด้วยนะคะ และต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาว ใครที่อยากขายของไปลาวหรือส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไอก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ